วันนี้เราจะทำไมโลดอลโกน่ากันนะ เตรียมวัตถุดิบไว้แล้วนะ สี่อย่างด้วยกัน ประกอบไปด้วย เรามีวิปครีม สี่สิบห้ามิลลิลิตร มีน้ำตาลทราย สิบห้ามิลลิลิตร มีไมโล หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร แล้วก็มีนมข้นหวาน สามสิบมิลลิลิตร และเราจะผสมส่วนผสมทั้งหมดนะ ลงในอ่างผสมแก้วนี้นะจ๊ะ เป็นแก้วผสมนะวันนี้ เริ่มต้นที่ส่วนผสมแรกก่อน ใช้ตัวนี้นะ เป็นวิปครีมนะจ๊ะ เทลงไปเลยในอ่างผสม สอง เราจะใช้น้ำตาลทรายนะคะ ใส่ลงไปในอ่างผสมเลย และเราก็จะทำการคนให้เขาสองอย่างนี้ละลายให้เข้ากันนะคะ วันนี้เราจะใช้ตัวนี้แทนนะ เป็นตัวที่ตีฟองนมนะ มันต้องใช้ระดับเบา ปกติเราไม่เคยใช้นะ แต่วันนี้จะลองใช้ดูตีให้เขาตั้งยอดนะ ให้เขาเข้ากัน อันนี้เริ่มขึ้น เริ่มขึ้นแล้วนะ เริ่มตั้งยอดแล้วนะจ๊ะ โอเค จากนั้นเดี๋ยวเรานะ จะใช้เป็นตะกร้อนะจ๊ะ ตีได้เลย อ่า อันนี้ขนาดพอดีกันนะ จะเห็นว่าตัววิปครีมกับน้ำตาลทรายของเราเข้ากัน แล้วก็ตั้งยอดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ตัวต่อไปให้ใส่นมข้นหวาน สามสิบมิลลิลิตร ที่เราเตรียมไว้นะ ใส่ลงไปในภาชนะผสมของเราเลย แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะโอเค จากนั้นก็ใช้ไมโลนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ใส่ลงไปเลย แล้วก็คนผสมให้เขาเข้ากันนะคะไมโลที่เราเทลงไปตอนท้าย จะไม่ได้ต้องการความแตกละเอียดทั้งหมดนะคะ ไมโลสามารถจับกันเป็นก้อนได้ไม่เป็นไรนะคะ เวลาเราทำเครื่องดื่ม ไมโลดอลโกน่า โอเค คนต่อให้เข้ากัน แบบนี้นะคะ ได้แล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราไปเตรียมนมสดรสจืดนะคะ แล้วก็จะได้เอาตัวไมโลเหนียวของเรานี้ไว้ข้างบนนมนะคะ ไปในแก้วที่เราจะใช้ทำเครื่องดื่มเลยนะคะ ให้เหลือพื้นที่ไว้แบบนี้เลยนะ จากนั้นเราตักตัวไมโลเหนียวของเรานะ ตักก็ได้เทก็ได้นะ แต่ว่าให้เทเบาๆนะโอเค เนื้อเนียนมากๆเลยนะคะ ปิดไปก่อน จากนั้นใช้ผงไมโลนะ โรยด้านบนของไมโลดาโกน่าเรานิดหน่อยนะคะ โอเค ได้ละค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลาดื่มแล้วจะเป็นยังไงนะจ๊ะ ก็จะได้หน้าตาเครื่องดื่มไมโลดาโกน่าออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้เลยนะคะ เวลาดื่มนะ ต้องระวังเลย เพราะว่าความอร่อยมีเยอะมากนะคะ ตักหลอดลงไปนะ แล้วก็ยกขึ้นมาอย่างนี้ เวลาดื่มเราจะดื่มที่หลอดก็ได้แบบนี้นะคะ หรือว่าดูดนมแล้วค่อยมาตักตัวดาวโกน่าข้างบนก็ได้นะจ๊ะ อร่อยแน่นอน